ไหนสวัสดีเพื่อนๆก่อนดิ
สวัสดีครับผมผมจะมาดีผมจะมาระบายสีเต่ากับกับกับระบายสีคนผู้ดีนะคะ
โอ้น
แล้วก็เขียนตามลูกศรนี้ วนไปทางนี้ก็หลันแล้วก็ลงมาทางนี้ก็ไปทางนี้ก็หมอไปทางนี้นะคะก็คืนละลงมาทางนี้นะคะ
โอ้โหก็คือน้องนิกกี้กำลังระบายสีหนังสือกอไก่ถึงฮอนกฮูกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพื่อน
และตอนนี้เราก็ระบายมาถึงตัวดอเด็ก ดอเด็กอะไร
ตัวเด็กใจดี
ไม่ใช่แล้ว ดอเด็กต้องนี้
นอน
แล้วก็ตอเต่าอะไร ตอเต่า
ตัวเต่าตัวเต่าใจดี
ไม่ใช่ตอเต่าหลัง
หลังตุน
ตอเต่าหลังตุงนะคะน้องๆนี่ เพราะว่านี่เดี๋ยวเนาะแม่เปิดให้ดูนะนี่คือหนังสือทักษะภาษาไทยนี่น้องนิกกี้ระบายกอไก่นี่อันนี้คุณแม่ช่วยระบายนะสวยมาก แล้วก็ขอไข่
นะคะ
ขอขวด
แม่อันนี้ไม่ได้ระบายเลย
ใช่เรายังไม่ได้ระบายเพราะว่าเราระบาย
เรามาเราเรามาระบายอันนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
เอาได้เลยค่ะระบายอันไหนก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> อามาน้องนิกกี้จะระบายพอสำเภากลาง
ระบายมาก่อน
เอาเอาเอามามามาคึก
คือค่ะแม่ระบายแม่ระบายนี้กินหลังกินแล้วแม่ระบายอันแม่ระบายนี้แล้วกินระบายอันนี้
อ๋อช่วยกันช่วยกันเรามาช่วยกันระบาย
แม่ครับ
เรามีสีเยอะนะเนี่ย ระบายก่อนนอนระบายเสร็จก็ได้นอนเลยนะคะเพื่อน
เอานี่ แม่แม่ระบายให้หนูหน่อยนะคะ
ๆได้ค่ะให้ระบายตรงไหน
ระบายมา
ระบายม้าอ่ะมาระบายม้าก่อนเลย
พี่ กับ
โอ้
พี่กับ
เอาผมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกี้ถ่ายถ่ายถ่ายให้ นี่นะครับมาของแม่
นี่ <laughs> ม้าของแม่เป็นสีสีผมผมสีฟ้าเลย
คือแม่คะหนูชอบเอาผมสีหนูหนูชอบตัวสีแดง
อ๋อเอาสีแดงด้วยเหรอระบายตรงไหนสีแดงอ่ะ
บายบายจนตัวไปเลยแล้วกัน
โอ้เอาม้าตัวสีแดงเลยเหรอ
ทอนทอน
ท้องท้อง
จะใส่มาจะคอหนูเดี๋ยวมัน
<laughs> ไม่ใช่หรอก
ก็ก็ทอนมามันไหลน่ะ
ท้องม้ามันใหญ่ก็คือมีลูกอยู่ข้างในเหรอ
ใช่
<laughs> แล้วแล้วลูกม้าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียดีน่าเนี่ย
ตัวเจ้าผู้ไปแล้วกัน
นี่อันนี้ม้าของน้องนิกกี้อยากได้ม้าสีแดงก็จัดให
คุณแม่คะ
้
คุณแม่ นะคะเอาเอาขาสีสีสี
ครับ
เอาขาสีสีแดงไปแล้วกัน
นี่ไงก็สีแดงก็นี่ไง
ไม่ใช่แม่ขาสีเขียวไปเลยกัน
เอาขาสีเขียวไปเลยแล้วกันน้องนิกกี้บอกขาสีเขียว
ไม่ไม่ระบายหาก่อน
เอาเอาเอาหางสีเขียวเหรอ
หนูชอบระบายหา
อื
ไม่ระบายคอก่อนแล้วกัน
ม อ๋อหางให้เสร็จก่อนดิระบายทีละอย่างดิครับ อ่า
ไม่ระบายคอ
เอาคอคอสีเขียวไปเลย
ที่ชอบมาสี ที่ชอบมาสีแดงกับสีเขียว
อ่ะโอเคอ่ะให้น้องนิกกี้ระบายมั่งดิอันนี้แม่ระบายเยอะแล้วอ่ะ
ให้แม่ระบาย ระบายเชือกน่ะ
น้องนิกกี้ระบายเถอะ
เมื่อกี้ไม่ชอบระบายแล้วเพราะเมื่อกี้ระบายไปสวย
อ้าว อ๋อระบายไม่สวยไม่เป็นไรเพราะว่าเด็กๆต้องฝึกใช้นิ้วใช้มือในการระบายนะคะ จะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ จะได้เก่งๆไงเราจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือไหนไหนลองใช้สีอันนั้นให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าใช้ยังไงได้ไหม เนี่ย
ได้สิเพื่อนเพื่อน
สีเป็นแท่งๆแบบนี้ใช้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เราจะทำการอะไร เราทำการหมุนขึ้นมาใช่ไหม
มาทุกคนด้วย
อืม
ต้องเพื่อนด้วย บายตอน บายตอนตอนนี้ก่อน
สีสีอันนี้เป็นเหมือนดินสอนะน้องๆแบบเราหมุนเข้าหมุนออกได้ถ้าเราถ้าเราไม่ได้ระบายแล้วเราก็หมุนเข้าไป ถ้าเราจะใช้เราก็หมุนออกมาแต่อย่าหมุนออกมาเยอะนะไม่งั้นจะทำไม
ค่ะ
หักใช่แล้ว
เต้นเต้นเต้
<laughs>
นนี่ค่ะ
เต้นเต้นเต้นขาม้าของน้องนิกกี้นะคะ
อืมเดี๋ยวจะดีแล้วก็
แล้วก็อันนี้มันเป็นสีไม้ระบายน้ำได้ด้วยนะน้องๆเนี่ย เราเราเอามาระบายเป็นสีแบบแห้งๆแบบนี้แล้วถ้าเราอยากได้เป็นสีน้ำแล้วก็เอาเอาภูกันจุ่มน้ำแล้วก็มาระบายมันก็จะได้เป็นสีน้ำเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวอ่ะน้องนิกกี้หมุนให้เพื่อนๆดูหน่อยหมุนขึ้นมา
ทิ้งทิ้งทิ
หมุนโอ้
ง สีน้ำ
อืม
มาช่วยเลยแล้วกัน คุณแม่ระบายเสื้อให้หนูหน่อย
โอเคได้ค่ะ
ไปกี้ระบายเสื้อ
เอ้าอะไรเนี่ย
เสื้อคนคน
อืม
พอมาตอนมีเสื้อทำถ้าถ้ามาไม่มีเสื้อเดี๋ยวเรามาหลุมไม่ทัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาชนรถตาย
อืม เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยน้องนิกกี้เอาออกมาเยอะเกินเนี่ยน้องๆเห็นไหม ถ้าแบบเนี้ยเอาออกมาเยอะเกินแล้วเวลาระบายอ่ะมันก็จะหักนะคะ มันจะหักเราก็ต้องหมุน หมุนลง หมุนให้มันลงมา อ่ะน้องนิกกี้หมุน
เด็ก
หมุนให้มันลงมาลูก อย่า อย่าเอาออกมายาวๆเออ
นี่ค่ะ
หมุนลงไป
เอาอีกหน่อยนึงก็ได้
อืม
นี่ค่ะเพื่อน
เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันยาวเกินแล้วเวลาเราระบายเรา เราลงลงแรงอ่ะ มันจะหัก
เป็นสีน้ำเลยอ่ะเพื่อน
ม้าจะเสร็จไหมคะ วันนี้ม้าจะเสร็จไหมคะเนี่ย
เจ็ดค่ะ
ม้ามอม้าคึก
ขัน
คึกคักค่ะ ไม่ใช่คึกขัน
คึกคักค่ะ
คึกคัก ม้าภาษาอังกฤษว่าไงคะ
ซีบะ
ไม่ใช่นะม้าลายแล้ว ม้า ม้าเฉยๆอะไร
เฮ้ย
horse ถูกต้อง
บายระบายระบายตรงนี้กันนะครับเป็นเพื่อน เอาครับ พิษ
<laughs>
พิษเลย
ผิดเลย
ทำแบบนี้ ระบายระบาย
อ่ะแล้วก็ต้องเขียนมอมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ว่าน้องนิกกี้เขียนถูกหรือเปล่า
แบบตาตาเล
อืม อ่าวงกลมๆหัวม้า
ย กลมหัวมา
วงกลมๆ
มา มาเริ่มหัวเลยนะ
อืม
พอมาตัวไหล ละ ไปทางนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ลงข้างล่างก่อน ลงข้างล่าง ลงข้างล่าง อ่ะ วงกลมๆอ่ะเดี๋ยวแม่สอน นี่ ดูแม่นะ ดูแม่นะน้องๆ นี่ เราจะต้องวนหัวกลมๆนี่
แม่ขอดูหน่อยสิ
อ่ะ ดูนะน้องนิกกี้วนหัวกลมๆแล้วก็
เดี๋ยวเด็กกิ๊กหน่อยสิ
เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็ม้วนตรงนี้ แล้วก็
แม่คะแม่คะแม่
นี่ม้วนตรงนี้แล้วก็มาทางนี้
มากัน
ม้วนขึ้น
คุณแม่
อะไรอ่ะ
คุณเราระบายให้แม่ให้แม่ขอทีเดียวก็พอ
อ๋อ ก็แม่สอนไง อ่ะน้องนิกกี้ อ่ะตาตาน้องนิกกี้ อ่ะตาน้องนิกกี้
คุณคุณ คุณแม่ระบายก่อนก็ได้เดี๋ยวกี้เขาระบายทีหลัง
เอ้า กี้ยังน้อยใจอยู่เลย อ่ะ มามอม้าใหม่นะเพื่อนๆ วนหัวกลมๆลากลงมา
ให้แม่ทำเลย สัน
แล้วก็ม้วน แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็
คุณแม่
ขึ้
คุณแม่
น อ่ะ อ่ะน้องนิกกี้เขียนเองสิ เอาหันหันไปดีๆลูก หันไปดีๆ อ่ะ หันไปดีๆ อ่ะ มาเร็วๆ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเสียงเสียงน้ำอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่เหรอ มันหักหรือเปล่า ทำไมมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก หักหรือเปล่า
สงสัยไม่บีสงสัยเขาใจไม่บีตอนนี้เราไปข้างล่างมัน
อืม เอามาเขียนมอม้าเลย เขียนดูซิ เขียนตามที่แม่เขียนได้เปล่า
ได้ยินเสียงทะเล
อ่ะ วงกลมกลม
ไปทางนี้ใช่ไหม
ลงมาข้างล่างก่อน ลงมาข้างล่างก่อน ลงมาข้างล่างก่อนแล้วค่อยม้วน
ทางนี้เหรอ
ใช่ ม้วน เออ ม้วน แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ขึ้นข้างบน
ไม่ใช่มันทำไมมันช้า
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถ้าเพราะเพราะเราเราไม่ใช่อันนี้แล้วก็ผมลงไปพอเราเราไม่เราไม่หัวแล้วก็เปิดเปิดเปิดแบบนี้ขึ้นมาได้
ใช่ ถ้าเราไม่ใช้เราก็หมุนลง ถ้าเราจะใช้เราก็หมุนขึ้นมา อันนี้จะมีสิบสองสี แต่ถ้ากล่องใหญ่ก็จะมีสีเยอะขึ้นอีกนะน้องๆ ใช้สะดวกด้วยนะแบบ
กิ๊บเปิด เดี๋ยวกิ๊บเปิดให้ดูเพื่อนๆ
แบบนี้ใช้สะดวกด้วย เออ อันเนี้ยอันเก่าของน้องนิกกี้แล้วเป็นสีเทียน น้องนิกกี้ทำหักหมดแล้ว
เอ้า <laughs>
อ่ะแล้วจะจะระบายพอสำเภาไหมเนี่ย
เอ้า
พอสำเภากลางใบอ่ะ
เมื่อกี้แขนให้ดู
อ่าอ่า
มาสำเภา
พอสำเภากลางใบ
เดี๋ยวกี้แขนให้ดูนะเพื่อนๆ
อืม
มาเขียนเป็นประกอบ ก็ก็ทั้ง
อ้าวมองไม่เห็นเพื่อนมองไม่เห็น บังเพื่อน
ตามเพื่อนๆมันจะมีเฮ้ย
อืม หนูหนูต้องเริ่มจากตรงนี้ ม้วนม้วนหัวออก วงกลมออก วงกลมออก
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขียนแบบนั้นไม่ได้ เขียนแบบนั้นไม่ได้ใช่
เอาทางนี้เหรอ
เออ ออกทางนั้นนะหมุนออก เออ หมุนออก
ก็ขึ้นไปทางนี้ก็หลับทางนี้ก็คอนก็มาทางนี้ก็ลาทางนี้
ใช่ โอเค ถูกต้องนะคะ เขียนถูกต้องแล้วค่ะ
ลาให้ลาให้แม่สบายบนสำเภาอ่ะ
ได้ เอาพอสำเภาสีอะไรดีอะ
กระโดดเลย
เอาพอสำเภาสีอะไรดีน้องๆ
สี สีไม่ใช่ไม่ใช่ ละ เอาเอาสีเอาสีเอาสีนี้
เอาสีนี้เลยเหรอ สีน้ำตาลนี่เลยเหรอ
ชอบหนูชอบ
โอ้โห พอสำเภาเป็นสีน้ำตาลเลยนะ
ก็ก็หนูชอบมา
ก็หนูชอบแล้วหนูก็ไม่มาช่วยแม่ระบายล่ะคะ
แล้วให้แม่ระบายทีนี้ก่อน ที่ค่อยระบาย นะครับ
อ่ะแม่ระบายตรงนี้เสร็จแล้ว อ่ะน้องนิกกี้ระบายต่อ เปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีใบสำเภาไหมเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าใบสำเภานะ พอสำเภากลางใบนี่คือใบสำเภา
ที่ระบาย
ดูม้าน้องนิกกี้เหมือนม้ายูนิคอร์นเลยอะ <laughs>
ดูนี่สิครับเพื่อนๆดูดูที่ที่ระบายสิครับ
อืม
ใส่ไหมครับเพื่อนๆ
ตอนนี้น้องนิกกี้อายุสามขวบหนึ่งเดือนนะ แล้วน้องนิกกี้ก็ขึ้นอนุบาลหนึ่งแล้ว แต่อันเนี้ยเป็นเล่มหนังสือฝึกหัดตอน ตอนเตรียมอนุบาลตอนศูนย์เด็กเล็ก อันนี้น้องนิกกี้ก็เอามาระบายรูปเล่นนะ แล้วก็ได้ฝึก ก็ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปด้วย เล่มนี้ไม่ต้องส่งคุณครูแล้ว
ไออีแอดแอด
<laughs>
ไก่มันเดิน
ไก่มันร้อง
เดินเดินเดิ
เต้นเต้น
น
อ่ะแล้วเราจะระบาย ระบายอันอื่นอีกไหมอ่ะเนี่ยอัน
ไปสิ
อันนี้เรายังไม่ได้ระบายเลยอ่ะ
เดินเดิน
อันไหนนะ เอา
แม่เร็วระบายอันนี้
เอาระบายให้เสร็จระบายให้เสร็จ
เอ้า
โอ้นี่เพิ่งระบายไปแล้วเหรอฝอฝายังไม่ได้ระบายเลย
คุณแม่ระบายฝาฟ้าก่อน
อ่ะระบายฝอฝา
คุณแม่ระบายฝาฟ้า บ้าบ้าเพื่อนนอนฮอนหัวตาฮอน
ฝอฝาทน
ต้น
ทานนะคะ
เกี้ยเกี้ยกระอ่ะ อ่ะอ่ะอะไรอยู่อ่ะ
อ่านอะไรอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราพอแค่นี้ดีกว่าเนาะลูกเนาะเอาเรามา bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายเพื่อนเพื่อน
bye bye นะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด
กดไลค์กด subscribe ให้เป็น
กำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะคร
กำลังใจให้เพื่อนๆนั
บ
นนิกกี้ให้หน่อยครับบ๊ายบาย
bye bye ฝันดีนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
Good อะไร
Good night
Good night บ๊ายบายอ่ะเก็บก่อนเก็บละเก็บละ ไปแล้วนะคะน้องๆอย่าลืมท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะ
สองสามสี่ ห้า หก
อันนั้นคือทำทำทำไมอะคะ
เจ็ด ก็ก็ไปหนังสือไง
ไหว้หนังสือเพื่ออะไรคะ
ก็ให้ให้หนังสือ ให้ให้หนังสือจะจะได้เรียนไหม
จะได้เรียนเก่งๆใช่ไหมลูกโอ้โหใครเขาสอนเนี่ยลูกฮะ
ใช่
ใครเขาสอนให้ไหว้หนังสือ
คุณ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 ครูไง
อ๋อคุณครู
NickyNan Channel